คุณหนูนา กัญจนา ศิลปอาชา ไถ่ชีวิตพลายฐานทัพ จากสุราษฎร์ธานีสู่ภัทรฟาร์มจังหวัดเชียงใหม่ โดยพลายฐานทัพเป็นช้างทำงานทั้งขนซุงและออกงานโชว์ อายุราว 43 ปีอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าของต้องการขาย คุณหนูนา กัญจนา ศิลปอาชาเห็นว่าฐานทัพอายุพอควรแก่การได้พักร่างแล้ว จึงอยากช่วยไม่อยากให้คนซื้อไปลากซุงอีก จึงได้ไถ่ชีวิตพลายฐานทัพ โดยให้ทางภัทรฟาร์มดูแล ทางคุณพัฒน์ได้สืบประวัติความเป็นมาของพลายฐานทัพมาว่า พลายฐานทัพเป็นเชื้อสายพระเศวตช้างเผือกคู่บารมีในรัชกาลที่ 9 เชือกเดียวที่เหลืออยู่ และทางคุณพัฒน์ยินดีที่จะดูแลพลายฐานทัพต่อ วันนี้วันที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ได้ทำการเคลื่อนย้ายพลายฐานทัพจากสุราษฎร์ธานี ไปปลายทางที่ภัทรฟาร์มอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ และล่าสุดวันนี้วันที่ 10 เมษายน 2567 เวลา 16:35 นาทีพลายฐานทัพถึงภัทรฟาร์มบ้านหลังสุดท้ายของเขาแล้วค่ะ ขอให้พลายฐานทัพอยู่ดีมีสุขกับบ้านหลังใหม่ และบ้านหลังสุดท้ายจนสิ้นอายุขัยนะพ่อพลาย ขอขอบคุณคุณหนูนา กัญจนา ศิลปอาชาและคุณพัฒน์ที่เมตตามอบชีวิตใหม่และบ้านหลังสุดท้ายให้พลายฐานทัพนะคะ
บน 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 เอาบน เอาไป ไป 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 เอา
ตอนนี้ถึงด่านกักสัตว์ชุมพรแล้วครับ
อันนี้ฐานทัพนะคะกำลังกินหญ้าอยู่หล่อไหมคะลูกชาย นิ่งมากเลยเรียบร้อย นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ครึ่งทางแล้วไหมครึ่งทางแล้วไหมคะ ค่ะก็น่าจะถึง เชียงใหม่หางดง ประมาณบ่ายๆเย็นๆนะคะก็เป็นแม่ๆเป็นกำลังใจให้ฐานทัพ เดินทางด้วยนะคะเดี๋ยวเดินทางช่วงนี้ จะได้ไม่ร้อนเพราะช่วงนี้มันร้อนมากแต่ว่าในรถก็จะมีน้ำมีอาหารให้อยู่นะคะแต่อาหารก็จะไม่ได้ให้มากแต่ให้เป็นหญ้าเป็นหลักเพราะว่าถ้าให้มากคุณพัฒน์เขากลัวท้องอืดนะคะก็จะเน้นหญ้าเป็นหลักค่ะ อ้าวมะม่วงมาอีกแล้ว ดู กล้วยไม่รู้หมอเอ้ยคุณพัฒน์อยากกิน
มันยังไงกันแน่
อะไรดอก ไม่ต้องฉีด
เออ เดี๋ยว
น่ารักมากเลยอ่ะ
สวยนะ
เรียบร้อยมากเลย อย่าให้ทีเดียวนะ แล้วเพนโกล่าล่ะ
ที่เขาจะตั้งด่าน
ตั้งด่าน
ตรวจ
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยว
แพงโกล่าค่ะจะขึ้นรถไว้ให้ฐานทัพนะคะระหว่างทางนะคะ โอเคย่าค่ะ ย่าหนูเอาขึ้นเลย
ไปวางให้เรา
เฮ้ย โอ้ยตอนแรกก็ขึ้นมาครับเฮ้ย โอ้ยโอ้ย ตอนแรกขึ้นไปทางเพื่อนต่อเลยครับพี่ปุ้ย
เดี๋ยว
ตอนแรกจะซื้อผลิตของผมนะ เออ เดี๋ยวไปซื้อของเราที่นั่นเนี่ย อีเด็กเจ๊คุยเจ๊เนี่ย เลยเขาสิไปเลยเขาสิไป เลยซื้อบลูแม่ยาเนี่ยบลูทองแม่ยา คน แม่น้อย นาทีเนี่ยมันจะเอาอะไรอย่าง ดูว่าดูไว้ละ นาทีเลย มาต่อกันเนี่ย พี่ก็จีนนะจะขอไว้เนี่ยพี่ว่าพูดเลย ดีเลยเนี่ย มันไม่มาบัดเรากัน